นิยายเรื่องวันสิ้นโลกตอนที่ 81 ปลดล็อกขั้น2และหน้ากาก หลังจากที่ทำการปลดล็อกขั้นที่2แล้ว ไม่เพียงแต่จะระเบิดคลื่นความบ้าคลั่งออกมาจากร่างกายของตัวลั่วแล้วเท่านั้น อีกทั้งกำลังของร่างกายและกล้ามเนื้อก็ยังขยายเพิ่มขึ้นอีกด้วย แม้กระทั่งดวงตาทั้งสองข้างของเขาก็เริ่มปรากฏเส้นเลือดแดงฉานขึ้นมา ซึ่งเป็นเวลาเดียวกับที่ภายในร่างกายที่เหมือนกับน้ำร้อนที่เดือดพล่านส่งผลให้ภายนอกร่างกายเริ่มแปรเปลี่ยนเป็นสีแดง ไอร้อนได้กระจายตัวออกมาจากร่างกายของเขาอย่างต่อเนื่อง ทำให้เขาแลดูเหมือนกับปีศาจร้ายที่เพิ่งผุดขึ้นมาจากลาวาจากนรกอย่างไงอย่างนั้น เจ้าหมอนี่ ในขณะที่มองไปทางสิ่งมีชีวิตที่เหมือนกับปีศาจร้ายที่ไม่มีเค้าโครงของตัวลั่วคนเดิมหลงเหลืออยู่เลยนั้นม่านตาของฮวางซางก็หดลงอย่างรวดเร็ว ในตอนนี้ เขาสัมผัสได้ถึงแรงบีบรัดอันรุนแรงอย่างถึงขีดสุดที่ออกมาจากตัวของตัวลั่ว ซึ่งความรู้สึกบีบรัดนี้ก็ยังเหนือกว่าเจ้าไทแรนที่เขาฆ่าตัวนั้นอีกด้วย ไม่ต้องสงสัยเลย พลังความแข็งแกร่งของตัวลั่วภายใต้สภาวะเช่นนี้ได้น่ากลัวเกินขีดจำกัดไปแล้ว เข้ามา ถึงแม้ว่าการปลดล็อกขั้นสองจะทำให้ตัวลั่วได้มาซึ่งพลังที่แข็งแกร่งมากก็ตาม แต่กลับดูเหมือนจะมีผลข้างเคียงอันร้ายแรงบางอย่างเกิดขึ้นมาด้วยเช่นกัน ในตอนนี้ ดวงตาที่เต็มไปด้วยเส้นเลือดแดงฉานทั้งสองข้างของตัวลั่ว ก็ได้ฉายแววความบ้าคลั่งและความโหดร้ายเกินขีดจำกัด ราวกับจะฉีกขาดออกมาต่อหน้าต่อตายังไงอย่างนั้น วินาทีต่อจากนั้น ตัวลัวก็ส่งเสียงคำรามออกมา ก่อนกระทืบขาขวาไปบนพื้นดินแล้วกระโดดพุ่งพรวดไปทางฮวางซางอย่างรวดเร็ว พละกำลังในตอนนี้ของตัวลั่วนั้นน่ากลัวเป็นอย่างมาก เพียงแค่เขากระแทกขาไปบนพื้น พื้นเซรามิกใต้รองเท้าทหารของเขาก็ระเบิดออกในพริบตาเดียวกลายเป็นเศษชิ้นเล็กชิ้นน้อยนับไม่ถ้วนกระจัดกระจายไปทั่วทิศทาง ฝุ่นละอองจำนวนมากก็ฟุ้งไปทั่วสารทิศเช่นเดียวกัน ภายใต้ฝุ่นละอองจำนวนมากนี้ ตัวลัวที่ดูเหมือนสัตว์ป่าดุร้ายในสมัยบรรพกาลได้พุ่งเข้ามาตรงหน้าของฮวางซางในชั่วพริบตาเดียว พร้อมกับกวัดแกว่งหมัดสีแดงฉานขนาดใหญ่ ทุบไปที่ตัวของฮวางซางอย่างรวดเร็วและรุนแรงทันที เร็วมาก ในขณะที่มองไปทางตัวลั่วที่กระโดดเข้ามาในระยะทางกว่า10 เมตรพร้อมกับยกหมัดขึ้นมาทุบนั้น สีหน้าของควางซางก็แปรเปลี่ยนไปในทันที หลังจากนั้นก็กวัดแกว่งหมัดขึ้นมาแล้วพุ่งไปข้างหน้าเช่นเดียวกัน แต่สิ่งที่ควางซางคาดคิดไว้ไม่ถึงก็คือ หลังจากที่ตัวลั่วได้ทำการปลดล็อกขั้นสองแล้ว พละกำลังของเขาก็เพิ่มมากขึ้นอย่างมหาศาลเกินจะคาดเดาได้ ได้พริบตาเดียวที่หมัดของทั้งสองปะทะกัน พละกำลังมหาศาลที่ไม่มีสิ่งใดเทียบได้แผ่ขยายตัวจนทำให้เขาเสียสมดุลแทบจะในพริบตาเดียว ราวกับถูกท่อนซุงกระทุ้งใส่จนลอยออกไป จากนั้นก็ไปกระแทกเข้ากับคานและเสาที่อยู่ห่างออกไป 4-5 เมตรอย่างรุนแรงทันที พริบตาเดียวเสียงระเบิดอันรุนแรงก็ดังขึ้น คานและเสาที่มีเส้นผ่าศูนย์กลางกว่าครึ่งเมตรก็ถูกควางซางกระแทกจนหักถล่มลงมา ก่อนที่ควางซางจะล้มลงไปกองกับพื้นอย่างรุนแรง บัดซบ ถึงแม้ว่าจะมีพลังเกราะกาสาวพักสีดำขาวปกป้องตัวเองไว้อยู่จนไม่ได้รับบาดเจ็บใดๆก็ตาม แต่พลังเหนือธรรมชาติของเขากลับลดน้อยลงไปราวๆ1 ใน 10 ส่วนในพริบตาเดียว และก็พูดได้ว่า หากเขายังใช้หมัดชกไปทางตัวลั่วอีก10 หมัด พลังเหนือธรรมชาติของเขาก็จะถูกใช้จนหมด ถึงตอนนั้นเขาก็คงจะแพ้อย่างแน่นอน เมื่อคิดได้ถึงตรงนี้ควางซางก็อดสบถด่าทอออกมาไม่ได้ หลังจากนั้นก็หยิบซากหินของคานและเสาที่หนักเกือบ100 กิโลกรัมบนพื้นขึ้นมาแล้วขว้างออกไปอย่างรวดเร็วก่อนพุ่งตรงไปกระแทกใส่ตัวของตัวลั่วที่พุ่งเข้ามาหาเขาอีกครั้งโดยตรง แต่ทว่าเมื่อเผชิญหน้ากับหินขนาดใหญ่อันน่ากลัวที่ถูกควางซางใช้พลังทั้งหมดขว้างออกมา ตัวลั่วกลับไม่หลบหลีกแต่อย่างใด เขาตะโกนออกมาแล้วเหวี่ยงมาทุบไปบนก้อนหินขนาดใหญ่ก้อนนั้นทันที วินาทีต่อจากนั้น ก้อนหินขนาดใหญ่ก้อนนั้นก็ถูกหมัดของตัวลั่วทุบจนแตกกระจายกลายเป็นเศษหินนับไม่ถ้วนกระจัดกระจายไปทั่วทั้งสี่ทิศ จากนั้นตัวลั่วก็ได้พุ่งเข้ามาด้านหน้าอีกครั้งท่ามกลางเศษหินที่กระจัดกระจายออกไปทั้งสี่ทิศนี้ แล้วเหวี่ยงหมัดกระแทกไปบนตัวของฮวางซางอย่างรวดเร็ว คิดว่าฉันจะกลัวนายเหรอ?
เมื่อเผชิญหน้ากับตัวลั่วที่ใกล้เข้ามา ในใจของควางซางก็ปรากฏเปลวไฟแห่งการต่อสู้ขึ้นมา จากนั้นก็ฉายแววตาเย็นชาแล้วเหวี่ยงหมัดไปทางตัวลั่วอีกครั้ง ในขณะที่เหวี่ยงหมัดออกไปนั้น พลังเหนือธรรมชาติภายในร่างกายของควางซางก็เริ่มค่อยๆทะลักออกมาจากหมัดขวาของเขา ซึ่งเป็นเวลาเดียวกับที่ลำแสงสีดำขาวบนหมัดขวาของเขาก็ส่องแสงจรัสเจิดจ้าออกมาด้วยเช่นเดียวกัน หลังจากนั้น หมัดของทั้งสองคนก็กระแทกเข้าหากันอย่างโหดเหี้ยมจนเกิดเสียงกึกก้องขึ้น แต่ครั้งนี้แตกต่างจากครั้งแรกตรงที่ว่า ควางซางไม่ได้ถูกตัวลั่วโจมตีจนร่นถอยไปแต่อย่างใด อีกทั้งยังคงยืนอยู่ที่เดิมอย่างหนักแน่น พื้นดินใต้เท้าของเขาก็ได้ระเบิดออกมาเนื่องจากทนแบกรับพลังการโจมตีอันมหาศาลนี้ไว้ไม่อยู่จนกลายเป็นเศษชิ้นเล็กชิ้นน้อยกระจัดกระจายทั่วทิศทาง พลังที่เพิ่มขึ้นนี้คือหนึ่งในวิธีการขั้นพื้นฐานของพลังเหนือธรรมชาติในบันทึกความเป็นความตายหยินหยาง ภายใต้การบ่มเพาะของพลังเหนือธรรมชาตินี้ ทำให้หวางซางสามารถต้านทานหมัดนี้ของตัวลั่วไว้ได้ เพียงเพื่อการต้านทานหมัดนี้ พลังเหนือธรรมชาติของควางซางจึงถูกใช้จนลดลงไปอีกส่วน เหลือพลังเหนือธรรมชาติเพียงแค่2 ใน 3ของทั้งหมดเท่านั้น ขืนเป็นแบบนี้ต่อไป เขาก็คงต้านทานไว้ไม่ได้นานแน่ๆ แต่ถึงแม้ว่าพลังเหนือธรรมชาติของควางซางจะถูกใช้ออกไปเป็นจำนวนมากก็ตาม แต่ตัวลัวก็ดูเหมือนไม่ได้เปรียบแต่อย่างใด ถึงแม้ว่าการปลดล็อกพลังขั้นสองจะนำมาซึ่งพละกำลังและระดับความเร็วที่แข็งแกร่งจนผิดมนุษย์มนาให้แก่ตัวลั่วแล้วก็ตาม แต่ร่างกายของเขากลับดูเหมือนไม่สามารถแบกรับพลังที่มีอย่างเกินขีดจำกัดแบบนี้ได้ ดังนั้น หลังจากที่ฮวางซางต้านทานหมัดนี้ของเขาได้แล้ว แรงสั่นสะเทือนอันรุนแรงก็ทำให้แขนของตัวลัวบิดเบี้ยวโค้งงออย่างเห็นได้ชัด ซึ่งก็เห็นได้ชัดว่า กระดูกท่อนแขนของเขาได้หักท่อนลงมา เมื่อเห็นภาพนั้น ควางซางก็ถอนหายใจออกมาด้วยความโล่งอก เมื่อเห็นแบบนี้ ถึงแม้ว่าพลังเหนือมนุษย์ของตัวลั่วจะแข็งแกร่งมากก็ตาม แต่ก็ยังไม่ถึงขนาดที่อยู่ในสถานะไร้คู่ต่อสู้แต่อย่างใด ไม่อย่างนั้น การประลองฝีมือสนามนี้ก็อาจไม่สามารถคาดเดาได้ว่าใครแพ้ใครชนะก็เป็นได้ แต่ทว่าในชั่วพริบตาที่ควางซางถอนหายใจออกมาด้วยความโล่งอกอยู่นั้น การเปลี่ยนแปลงก็บังเกิดขึ้น วินาทีต่อจากนั้น ตัวลั่วก็ระเบิดเสียงคำรามด้วยความโกรธเคืองออกมาอย่างฉับพลัน จากนั้นแขนขวาที่หักท่อนดูเหมือนได้รับการควบคุมด้วยพลังบางอย่างจนกล้ามเนื้อหดกลับลงไป กระดูกที่หักก็กลับเข้าที่ในทันที สุดท้ายทุกอย่างก็กลับคืนสู่สภาพเดิมจนเกิดเสียงแกรกๆดังขึ้น หลังจากนั้น ตัวลั่วก็กระโดดพุ่งพรวดไปข้างหน้าอีกครั้งแล้วเหวี่ยงหมัดชกไปที่ฮวางซางอย่างรวดเร็ว บัดซบ เมื่อเห็นตัวลั่วมีความสามารถในการฟื้นตัวอย่างน่ากลัวฮวางซางก็อดที่จะสบถออกมาอีกครั้งไม่ได้ หลังจากนั้นก็กระตุ้นพลังเหนือธรรมชาติออกมาอีกครั้ง แล้วเข้าต่อสู้เข้าปะทะอย่างไม่หลบหลีกกับตัวลั่วทันที หลังจากที่เกิดเสียงปะทะขึ้นหมัดนี้ของตัวลั่วก็ถูกฮวางซางต้านทานได้อีกครั้ง ซึ่งเป็นเวลาเดียวกับที่แขนขวาที่ฟื้นคืนสภาพเดิมมาแล้วนั้นก็ได้หักลงอีกครั้ง แล้วก็เป็นอย่างที่คิดไว้จริงๆ ร่างกายของเขายังไม่สามารถแบกรับพลังที่น่ากลัวเช่นนี้ไว้ได้ ตัวลั่วในเวลานี้แลดูราวกับคนบ้า ดวงตาทั้งสองข้างแปรเปลี่ยนเป็นสีแดงฉานไม่สนใจแม้แต่ความเจ็บปวดที่แผ่ซ่านออกมาจากแขนข้างที่หักนั้นแต่อย่างใด ยังคงเหวี่ยงหมัดซ้ายที่ไม่ได้รับบาดเจ็บใดๆใส่ตัวฮวางซางอย่างต่อเนื่องฮวางซางที่จนปัญญาจึงทำได้เพียงแค่แผ่พลังเหนือธรรมชาตินั้นออกมาสู้กับตัวลั่วเท่านั้น หลังจากหมัดหนึ่งผ่านไป แขนซ้ายของตัวลั่วก็หักลงเช่นเดียวกัน แต่เพื่อไม่ให้ตัวลั่วมีโอกาสฟื้นคืนสภาพเดิมอีก ครั้งนี้ฮวางซางจึงลงมือก่อน ระเบิดพลังเหนือธรรมชาติออกมาแล้วทุบไปบนตัวของตัวลั่วที่กำลังสาดหมัดที่ฟื้นคืนสภาพเดิมก่อนหน้านั้นเข้ามาอย่างโหดเหี้ยม จนสุดท้ายก็ใช้ขาข้างหนึ่งเตะไปที่ตัวลั่วจนลอยละลิ้วออกไปในที่สุด ภายใต้การโจมตีด้วยพลังทั้งหมดของฮวางซาง ตัวลั่วก็เป็นเหมือนกับกระสุนรูปมนุษย์ลูกหนึ่งลอยตกไปกระแทกเข้ากับกำแพงของร้านขายของร้านหนึ่งจนแตกกระจาย หลังจากนั้น ร่างทั้งร่างก็ถูกฝังอยู่ใต้ซากปรักหักพังนั้น หลังจากที่ตัวลั่วลอยละลิ้วออกไปแล้วฮวางซางก็อดที่จะหายใจหอบออกมาไม่ได้ พร้อมกับมองไปทางซากปรักหักพังเหล่านั้นด้วยความหวั่นเกรงอยู่บ้าง เฮ้อ ครั้งนี้คงจัดการได้แล้วหรือเปล่า เมื่อสักครู่ เขาไม่ได้ออมพลังของหมัดและเท้าข้างนี้แต่อย่างใด พละกำลังมหาศาลเช่นนี้ ต่อให้เป็นเจ้าไทแรนก็คงจะถูกเขาสร้างความเสียหายให้ไม่น้อยเลย ในสถานการณ์นี้ของตัวลั่วก็น่าจะไม่แตกต่างกัน แต่ทว่าสภาพความจริงก็ได้รับการพิสูจน์ว่าฮวางซางนั้นประเมินความแข็งแกร่งของตัวลั่วต่ำไปอีกครั้ง ในขณะที่ฮวางซางได้ถอนหายใจออกมาด้วยความโล่งอก ซากปรักหักพังนั้นก็ถูกระเบิดออกอย่างรุนแรง ร่างที่โชกไปด้วยเลือด หน้าอกที่เกิดรอยยุบลงไป และดูคล้ายกับตัวลั่วอับจนหนทางแล้ว ได้ปรากฏขึ้นมาท่ามกลางฝุ่นละอองที่คละคลุ้งไปทั่วพื้นที่ จากนั้นก็เดินเข้ามาหาฮวางซางทีละก้าวทีละก้าว แต่ในตอนนั้นเอง ความสามารถในการฟื้นตัวอันน่ากลัวของตัวลั่วก็ปรากฏขึ้นมาให้เห็นอีกครั้ง ในขณะที่ตัวลั่วกำลังเดินเข้ามาหาฮวางซางทีละก้าวทีละก้าวอยู่นั้น หน้าอกที่เกิดรอยยุบลงไปของเขา ก็ดูเหมือนกับฟื้นคืนสภาพเดิมอย่างรวดเร็ว แม้แต่กล้ามเนื้อและกระดูกบนแขนที่หักทั้งสองข้าง ก็เริ่มฟื้นคืนขึ้นมาอีกด้วย นี่ไม่ใช่การต่อสู้กับคนแล้ว แต่เป็นการต่อสู้กับสัตว์ประหลาดที่ไม่มีวันตายตัวหนึ่งต่างหาก บัดซบ นายยังมีหน้ามาพูดว่าฉันคือแมลงสาบอีกเหรอ เมื่อเห็นความสามารถในการฟื้นตัวของตัวลั่ว ฮวางซางก็อดด่าทอขึ้นมาไม่ได้ จากนั้นก็กวัดแกว่งมือขึ้นมา แล้วพูดขึ้นว่า ไม่สู้ละไม่สู้ละ ครั้งนี้ถือว่านายชนะ ถึงแม้ว่าเขาจะมีไพ่ใบสุดท้ายที่ยังไม่ได้ใช้ซ่อนเอาไว้อยู่ก็ตาม แต่ไพ่ใบสุดท้ายนั้นสามารถใช้ได้แค่เพียงครั้งเดียวเท่านั้น ดังนั้นฮวางซางย่อมไม่นำมันออกมาใช้กับตัวลั่วในเวลานี้อย่างแน่นอน แต่ทว่า ข้า ตัวลั่วในเวลานี้ดูเหมือนจะไร้สิ้นสติปัญญาอย่างสิ้นเชิงไปแล้ว เขาไม่ได้สนใจคำพูดของฮวางซางด้วยซ้ำ แต่กลับกระโดดพุ่งพรวดเข้ามาหาฮวางซางอีกครั้ง พุ่งตรงเข้ามาเบื้องหน้าของฮวางซาง แล้วเหวี่ยงหมัดชกไปบนตัวของฮวางซางจนลอยละลิ้วออกไป แบงเอ้ย ได้เป็นบ้าไปแล้วเหรอ เมื่อถูกตัวลั่วชกหมัดใส่จนลอยออกไปกระแทกกับกระจกของร้านขายของแห่งหนึ่งจนแตกกระจาย ก่อนล้มลงไปกับพื้นฮวางซางก็อดด่าทอไปทางตัวลั่วไม่ได้ ถึงแม้ว่าเขาจะมีพลังเกราะกาสาวพักปกป้องร่างกายอยู่จนไม่สามารถทำให้ได้รับบาดเจ็บก็ตาม แต่ภายใต้หมัดนี้ก็ทำให้เขาสูญสิ้นพลังเหนือธรรมชาติไปจนเกือบหมดเลยทีเดียว จนกระทั่งพลังเกราะกาสาวพักที่คลุมร่างกายก็เริ่มสั่นคลอนใกล้จะพังทลายลงมาเช่นเดียวกัน ข้า แต่ในตอนนี้ตัวลัวได้กลายเป็นคนเสียสติไปอย่างสิ้นเชิงแล้ว ดังนั้นคำด่าทอของควางซางจึงทำได้แค่เพียงเพิ่มพลังแห่งการฆ่าให้กับเขามากยิ่งขึ้นเท่านั้น วินาทีต่อจากนั้น เขาก็ได้พุ่งมาถึงด้านหน้าของควางซางแล้วชกหมัดไปบนตัวของควางซางอีกครั้งเช่นกัน เมื่อหมัดนี้พุ่งออกมาพลังเกราะกาสาวพักที่ใกล้จะพังทลายลงของควางซางก็ต้านทานไว้ไม่อยู่อีกต่อไป มันได้ระเบิดออกพร้อมกับที่หมัดของตัวลั่วได้ชกเข้ามาที่หน้าอกของเขาอย่างโหดเหี้ยม เสียงแตกหักดังขึ้นอย่างชัดเจน ควางซางก็ลอยละลิ้วออกไปอีกครั้ง ซึ่งเป็นจังหวะเดียวกับที่เสียงกระดูกที่แตกหักได้ดังขึ้นทำให้เขาต้องกระอักเลือดสดออกมา แต่การโจมตีของตัวลั่วไม่ได้สิ้นสุดลงเพียงแค่นั้น ยังไม่ทันรอให้ควางซางร่วงหล่นลงพื้นตัวลั่วก็พุ่งเข้าไปหาเขาอีกครั้งราวกับสัตว์ป่าที่บ้าคลั่ง จากนั้นก็เหวี่ยงมาทุบไปบนหัวของควางซางทันทีราวกับต้องการเอาชีวิตของควางซางยังไงอย่างนั้น แต่ในตอนนั้นเอง ลำแสงสีดำขาวแวววับแสงหนึ่งกลับพุ่งทะลักออกมาจากหน้าอกของควางซางอย่างฉับพลัน จากนั้นก็กระจายตัวออกกลายเป็นลำแสงสีดำขาวสองดวง ก่อนจะระเบิดเข้าใส่หมัดของตัวลั่วทันที หลังจากเกิดเสียงดังขึ้น ตัวลั่วก็ถูกลำแสงสีขาวดำสองอันนั้นโจมตีใส่จนลอยละลิ้วออกไป จากนั้นก็ล้มลงไปกองกับพื้นที่ห่างไกลออกไป ซึ่งเป็นเวลาเดียวกับที่กระดูกแขนขวาของตัวลั่วได้หักลงอีกครั้ง หลังจากที่โจมตีตัวลั่วจนลอยออกไปแล้ว ลำแสงสีดำขาวนั้นก็หยุดลงตรงหน้าของควางซาง จากนั้นก็กลายเป็นหน้ากากประหลาดประหลาดสองชิ้นขึ้นมา หน้ากากสองชิ้นนั้นมีลักษณะที่แปลกประหลาดอย่างถึงขีดสุด หน้ากากสีขาว หนึ่งในนั้นมีลักษณะหน้าบาน หูใหญ่ ใบหน้าเต็มไปด้วยรอยยิ้ม แต่ดวงตาบนใบหน้าที่ยิ้มจนตาหยีนั้น กลับมีคราบน้ำตาซ่อนอยู่ลึกๆ ส่วนหน้ากากสีดำชิ้นนั้น มีลักษณะผอมแห้งจนมีแต่กระดูก ใบหน้าเต็มไปด้วยความทุกข์ระทม แต่มุมปาก กลับปรากฏรอยยิ้มประหลาดๆออกมา วินาทีต่อจากนั้น หน้ากากประหลาดประหลาดทั้งสองชิ้นก็ดูเหมือนจะมีชีวิตขึ้นมายังไงอย่างนั้น ใบหน้ายิ้มแย้มหน้าบานหูใหญ่ก็ร้องไห้เสียงดังออกมา ส่วนหน้ากากสีดำที่มีใบหน้าเต็มไปด้วยความทุกข์ระทมนั้นกลับหัวเราะออกมาอย่างแปลกประหลาด ซึ่งในเวลานี้ หน้ากากทั้งสองชิ้นนั้นก็พุ่งตัวออกไปตรงเข้าหาตัวลั่วในทันที ถึงแม้ว่าตัวลั่วในเวลานี้จะสิ้นสติสัมปชัญญะไปก็ตาม แต่ความสามารถในการต่อสู้ของเขากลับไวต่อความรู้สึกเหนือสิ่งใด ดังนั้นเมื่อเขารู้สึกถึงอันตรายและความแปลกประหลาดของหน้ากากทั้งสองชิ้นนี้ เขาจึงเหวี่ยงหมัดทั้งสองข้างออกไปปะทะอย่างโหดเหี้ยมโดยไม่สนใจควางซางแต่อย่างใด แต่วินาทีนั้น ภาพอันแปลกประหลาดก็บังเกิดขึ้น เมื่อตัวลัวทุบลงไปบนหน้ากากร้องไห้อันนั้น หน้ากากร้องไห้ชิ้นนั้น กลับดูเหมือนกลายเป็นภาพมายาบางอย่างขึ้นมา จากนั้นก็ถูกหมัดของตัวลัวชกทะลุผ่านออกไป และในเวลาเดียวกัน หน้ากากเปื้อนยิ้มอีกชิ้นหนึ่งกลับเปล่งแสงสีขาวออกมา จากนั้นก็รวมตัวขึ้นมาเป็นคนร่างท้วมที่ใส่เสื้อผ้าเฉลิมฉลองสีแดงตัวหนึ่งขึ้นมาอย่างรวดเร็วภายใต้หน้ากากนั้น รูปร่างอ้วนท้วมหน้าบานหูใหญ่ ท้องที่มีลักษณะที่ใหญ่เป็นพิเศษก็พุ่งเข้าใส่หมัดของตัวลั่วทันที หลังจากที่เสียงอันน่าหดหู่ใจดังขึ้น หมัดของตัวลั่วก็ชกเข้าไปตรงหน้าท้องของผู้ที่มีรูปร่างอ้วนท้วมหน้าบานหูใหญ่ที่เต็มไปด้วยรอยยิ้มคนนั้นอย่างจังๆทันที แต่ทว่าหลังจากที่ชกไปแล้ว หมัดของเขาก็จมลึกอยู่ในเนื้อตรงส่วนท้องนั้นราวกับจมอยู่ในกองสาหร่ายจนยากที่จะดึงกลับมาได้ หมัดซ้ายที่ยากจะดึงกลับแต่ก็ยังมีหมัดขวาอยู่ จากนั้นตัวลัวก็ส่งเสียงคำรามออกมาก่อนเหวี่ยงหมัดขวาทุบเข้าไปบนหน้ากากที่เปื้อนรอยยิ้มรูปร่างอ้วนท้วมนั้นอย่างโหดเหี้ยมทันที แต่สิ่งที่ทำให้ยากเกินกว่าจะเชื่อได้ก็คือ ในชั่วพริบตาเดียวที่หมัดขวาของเขาทุบไปบนหน้ากากเปื้อนยิ้มชิ้นนั้น หน้ากากเปื้อนยิ้มชิ้นนั้นและผู้ที่มีรูปร่างอ้วนท้วมคนนั้น กลับแปรเปลี่ยนเป็นเสมือนกับภูตผีหรือภาพมายายังไงอย่างนั้น ทะลุหมัดของเขาไปโดยที่ไม่ได้รับบาดเจ็บแม้แต่นิดเดียว และในเวลาเดียวกัน หน้ากากร้องไห้ที่กลายเป็นภาพมายาก่อนหน้านั้น กลับกลายเป็นตัวขึ้นมา เบื้องหลังของหน้ากากชิ้นนั้นได้รวมตัวขึ้นเป็นบุรุษผู้มีรูปร่างผอมแห้งชุดดำคนหนึ่งอย่างรวดเร็ว จากนั้นนิ้วทั้งห้าที่ผอมแห้งเหลือแต่กระดูกนั้นก็กางออกแล้วเสียบลงไปบนตัวของตัวลั่วอย่างโหดเหี้ยมทันที วินาทีต่อจากนั้น เสียงแตกหักอันน่าหดหู่ใจก็ดังขึ้น นิ้วทั้งห้าของชายรูปร่างผอมแห้งใบหน้าร้องไห้ที่ดูคล้ายกับสว่านเหล็กนั้น ก็เสียบเข้าไปในตัวของตัวลั่วอย่างโหดเหี้ยม ก่อนเลือดสดๆจำนวนมากจะสาดกระเซ็นออกมา ความเจ็บปวดอย่างรุนแรงทำให้ตัวลั่วคลุ้มคลั่งยิ่งขึ้น เขาได้ส่งเสียงคำรามออกมาก่อนเหวี่ยงหมัดทุบไปที่ชายร่างผอมใบหน้าร้องไห้นั้นโดยตรงทันที และในตอนนั้นเอง ชายร่างผอมใบหน้าร้องไห้คนนั้นก็กลายเป็นภาพมายาขึ้นอีกครั้งแล้วหลบหลีกหมัดนั้นของเขา ร่างอ้วนท้วมใบหน้าเปื้อนยิ้มก็รวมตัวเป็นตัวตนขึ้นมา หมัดขนาดใหญ่ของร่างอ้วนท้วนสมบูรณ์ได้ถูกเหวี่ยงออกไปทุบใส่ตัวลั่วที่ไม่ได้มีการป้องกันแต่อย่างใดทันที เจ้าหนุ่มประหลาดสองคนนี้เดี๋ยวหายตัวเดี๋ยวรวมตัวเดี๋ยวยิ้มเดี๋ยวร้องไห้จนสอดคล้องกันอย่างสมบูรณ์แบบไม่เผยช่องโหว่แต่อย่างใด หลังจากที่ตัวลั่วลอยละลิ้วออกไปแล้วเจ้าอ้วนใบหน้าเปื้อนยิ้มและเจ้าผอมใบหน้าร้องไห้ก็กลับกลายเป็นหน้ากากตามเดิมแล้วตามตัวลั่วไปอย่างรวดเร็วจนน่าตกใจ จากนั้นก็แปรเปลี่ยนเป็นรูปคนแล้วโจมตีใส่ตัวลั่วอย่างต่อเนื่อง ถึงแม้ว่าตัวลั่วจะมีพลังที่น่ากลัวถึงขีดสุดและมีความสามารถในการฟื้นฟูอันสูงส่งก็ตาม แต่ความสามารถอันน่าประหลาดใจทั้งสองนี้แทบจะไม่มีช่องโหว่แต่อย่างใด อีกทั้งยังสามารถสลับสับเปลี่ยนหน้ากากกันและกันได้อีกด้วย เขาที่ไร้ซึ่งสติสัมปชัญญะราวกับสัตว์ป่าก็เสมือนกับถูกคนหยอกล้อยังไงอย่างนั้น ไม่ว่าเขาจะโจมตีอย่างบ้าคลั่งมากแค่ไหนก็ไม่สามารถทำให้หน้ากากทั้งสองชิ้นนี้บาดเจ็บได้ ตรงกันข้าม กลับเป็นเขาเองที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสหลายต่อหลายครั้ง ถูกโจมตีจนลอยละลิ้วออกไป ถูกเสียบจนได้รับบาดเจ็บอย่างร้ายแรง หลังจากที่ตัวลั่วได้รับบาดเจ็บแสนสาหัสอย่างต่อเนื่อง ระดับการฟื้นฟูของเขาก็ยิ่งช้าลง สุดท้ายก็ล้มลงไปในซากปรักหักพังในที่สุดก่อนจะสลบไป ร่างกายของเขาก็ค่อยกลับกลายคืนสภาพเดิม แขนขาทั้งสี่ที่หักกลับไม่ได้ฟื้นคืนแต่อย่างใด ยังคงสภาพบิดเบี้ยวไว้เหมือนเดิม หลังจากที่ตัวลั่วพ่ายแพ้ไป ใบหน้าเปื้อนยิ้มและร่างผอมหน้าร้องไห้ก็ยิ้มและหัวเราะอีกหลายครั้ง หลังจากนั้นก็กลายร่างเป็นหน้ากากสีดำขาวอีกครั้ง สุดท้ายก็ระเบิดกระจาย แปรเปลี่ยนเป็นลำแสงสีอ่อนๆผสานเข้ามาในร่างกายของควางซาง หลังจากนั้นใบหน้าของควางซางก็เปลี่ยนสีไป ก่อนจะกระอักเลือดออกมาอย่างรวดเร็ว ร่างทั้งร่างก็ร่วงล้มลงไปกองกับพื้น ใครก็นึกไม่ถึงว่าควางซางและตัวลั่วจะประลองฝีมือจนถึงขั้นบาดเจ็บอย่างแสนสาหัสทั้งสองฝ่าย